สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะแนะนำการ setup เพื่อให้พร้อมการเรียน Excel Macro นะครับ ปกติแล้วนะครับ เราสามารถใช้ Excel Macro ได้ผ่านทางแท็บนี้แท็บ View นะครับ มาที่ Excel Macro ก็จะสามารถ Record Macro View Macro Run Macro ได้นะครับ แต่เท่านี้ยังไม่พอนะครับ มันไม่สะดวกเท่าที่ควรนะครับ ก็ขอให้คลิกที่บริเวณว่างๆของ Ribbon นะฮะคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Customize Ribbon นะครับ จากนั้นเลือก Developer Tab นะครับ ตรงในนี้นะครับ คลิกที่ Developer Tab นะ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ จะเห็นว่ามันมีแท็บเกิดขึ้นมาใหม่แท็บหนึ่งชื่อว่า Developer นะฮะ ในแท็บ Developer นี่นะ ก็จะมีปุ่มแล้วก็มี Tool เขาเรียกว่าปุ่มต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อทำงานเกี่ยวกับ Excel Macro ได้สะดวกขึ้น เช่น Record Macro ก็มาไว้ที่นี่เลยนะครับ ไม่ต้องคลิกแล้ว drop down เหมือนใน View นะครับ ต้องคลิกแล้ว drop down ลงมาเลือก Record Macro แต่นี้เราสามารถ Record ที่นี่ได้เลย Set Relation Reference ได้นะครับ แล้วก็ Set Macro Security ได้ ตรงนี้เราก็สามารถดูว่าเรามี Macro กี่ตัวได้นะครับ และตรงนี้เราสามารถเปิดดูโค้ด Visual Basic ของ Macro ได้เลยนะครับ ซึ่งสะดวกในการทำงานนะฮะ นอกจากนั้นนะครับ เราสามารถสร้างปุ่มนะครับ insert ปุ่มต่างๆนะครับ เพื่อสั่งให้ Macro ทำงาน อย่างสมมติว่าคลิกที่ปุ่มนี้นะ แล้วก็ลากไปนะครับดับเบิลคลิกที่ปุ่ม ก็จะเขียนมา Macro ได้นะครับ หรือปุ่มบนนะครับ Form Control นะครับ แล้วก็เลือก Macro ที่เราจะรันนะครับ ถ้าคลิกปุ่มนี้เมื่อไหร่ Macro ก็จะรันทันทีนะครับครับ ก็จบวิดีโอนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ